เอาเดเอาเดเอาเด combo สี่ทัฟฟี่อ่ะเออ เออรวมมิตรทัฟฟี่ใช่ละทัฟฟี่รวมมิตร เขาเรียกเขาเรียก combo นี้ว่ากองทัฟฟี่ครับเขาเรียกว่ากองทัฟฟี่เฮ้ยไม่ได้พูดคำนี้นานละกองทัฟฟี่ไง อ่าคือกองทัพบวกทัฟฟี่เลยครับเป็นเลยเป็นชื่อ combo นี้ว่ากองทัฟฟี่อ่ากองทัฟฟี่
Welcome Tom and Jerry Chase.
คบกันนะเดี๋ยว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 ไม่ใช่ อ่าห้องนอนอันตรายครับทุกคนห้องนอนอันตราย ห้องอาหารงั้นลือจะมีออกขวาไปดูเค้กก็ดีนะห้องอเนกประสงค์ทูซิโร่ฉลาดมากสุดยอด เอาแมวแม่งไปเลยไม่ต้องห่วงแมวดูดูดูนี่ดูนี่ทุกคนดูดูโปดูโปโปเล่นแล้วโปออกแล้วโปออกแล้วฮึบฮ่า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 
Move out and guard the cheese.
สุดยอด อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน โอ้โหตื่นเต้นเออเชียร์ตื่นเต้นไอเชียร์ตื่นเต้นไอเชียร์ตื่นเต้นไอเชียร์ตื่นเต้นตื่นเต้นชิบหายตื่นเต้นชิบหายตื่นเต้นชิบหาย ทุกคนเร็วทุกคนเร็ว เออเร็ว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 พี่พี่จะใส่ก่อนละพี่จะใส่ก่อนละโอเคโอเคโอเคดันให้จบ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 ดันสี่วิก่ออีกสาม
Veggie
สอง
pushed through.
หนึ่งหมดโอเคสวย เฮ้ยสุดยอดว่ะกองทัพปี้แม่งสุดยอดว่ะโอเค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 รับทราบทราบทราบเฮ้ยเคลียร์ trap เคลียร์ trap ทูซิโร่เคลียร์ trap หน่อย
The cat's invisible.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นงั้นงั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคโอเคพี่ใส่เกาะเอาตัวรอดก่อนพี่ไปละพี่ไปละ <coughs> แมวหายตัวเหรองั้นอย่าเพิ่งเล่น งั้นอย่าเพิ่งเล่นเคลียร์ trap ก่อนไหมเคลียร์ trap ก่อนไหม ตรงนี้มี trap ว่ะเฮ้ยเฮ้ยระวังนะระวังนะทำไปเล่นไป เฮ้ยเฮ้ยชิปไม่ดีละไม่ดีละไม่ดีละอ่าโอเคโอมหาจังหวะเล่นหาจังหวะเล่น
Retreat.
แมวหายตัวทุกคนแมวหายตัวอยู่ที่สูงไว้ก่อนอยู่ที่สูงไว้ก่อนโอเคโอเคโอเคเห็นไหมละอ่าสวยสวยสวยช่วยกันเคลียร์ trap โอมโอมถอยมาก่อนโอมถอยมาก่อนทูซิโร่ทูซิโร่รอรอรอนิดนึงรอรอรับเพื่อนหน่อยโอเคโอมโอมหาจังหวะหนีไม่ได้หนีนะหนีหนีได้หนีหนีได้หนีทูซิโร่ยกชีสก้อนนั้นออกมาก่อนครับถ้ามีโอกาสยกออกมาก่อนอย่าเพิ่งเล่นห้องอาหารเอาไปเล่นห้องนอนหรือห้องรับแขกก่อนก็ได้ โอเคสวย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  ยกไปยกไปยกไปรอรับอยู่รอรับอยู่รอรับอยู่ไปเลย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 มิกมิกมิกเข้าไปเล่นห้องในสุดมิกมิกไม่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 อย่าเอาชีสไปสิอย่าเอาชีสไปอย่าเอาชีสไปอย่าเอาชีสไปเออพี่เล่นเองมามามามิกเออ โอไปเล่นห้องในสุดถูกต้องถูกต้องใครโดนจับวะทูซิโร่โดนจับมิกเดี๋ยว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 พี่ไม่มี
A mouse has been caught.
gate พี่ไม่มี gate พี่ไม่มี gate รอรอรอรับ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  หน่อย
A mouse has been caught in a rocket.
เออเดี๋ยวพี่ใส่กรอบไปเล่นเองฮะเดี๋ยวเดี๋ยววางระเบิดช่วยพี่พอนะวางระเบิดช่วยพี่พอเดี๋ยวพี่ใส่เดี๋ยวพี่เก็บ gate แป๊บนึง เออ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 โอเคโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะมิกรอรอวางระเบิดหลังจากที่พี่ช่วยแล้วนะโอเคไหมรับพี่เออวางระเบิดรับพี่ไว้ง่ายวางระเบิดรับพี่โอเคนะไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องไอ้มิกไอ้มิกขอร้องละพี่พี่เปิดเองพี่เปิดเองแม่งต้องนัดกระทั่งคนเปิดมิกระเบิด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 วางระเบิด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 สวยสวยสวยโอ้โหโอ้โสวยเนี่ยโอ้โห
Been rescued.
very good very good โอ้โหสุดยอดสุดยอด
A wedge of cheese has been pushed through.
combo ทัฟฟี่เอ่อทูซิโร่ยกชีสลงมาตรงนั้นไปห้องรับแขกก่อนหรือห้องอาหารก่อนก็ได้ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้สวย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 แมวมาแมวมาแมวมามิกดันชีสมิกดันชีสเชื่อพี่พี่ใส่เกาะฮ่าเยี่ยมอ่าห้องอาหารก่อนเอ้ยไม่ใช่ห้องรับแขกก่อนเฮ้ยห้องอาหารก่อนดีไหมวะห้องอาหารห้องอาหารห้องอาหารก่อนห้องอาหารก่อนโอมโอมอย่าเสี่ยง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 หนีได้หนีหนีได้หนี สวยเฮ้ยพี่เก็บเกจก่อนพี่เก็บเกจพี่เอ้ยดันไปดันไปดันไปพี่พี่กินเค้กก่อนนะ เดี๋ยวแมวมาเดี๋ยวพี่สั่ง ยัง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  Oh no! พี่กลัวว่าโอ้บอลมิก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 โอ้โอ้โหสุดยอดมิกโอ้โหกับดักมันช่วยชีวิตพี่ไว้ขอบคุณอภิพลสำหรับการกดไลค์ผมไง combo ไหม combo กับการ alert พอดีสุดยอด ห้องอาหารฉันมาแล้วจ้ะอ่ะอ่ะอ่ะอยู่นี่แล้วนะอ่ะอ่ะขยับมาใกล้ๆอ่ะละว่าเพลงโอ้โหบ่งบอกความแก่ในตัวคุณ เออเอ้ยเอ้ยเจ้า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 ทูซิโร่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  อ่าโอเคทูซิโร่เดี๋ยวหาจังหวะกลับมาตรงชี้นะผมผมใส่ก่อนละมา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  อ้าวชิบหายละทูซิโร่ฉัน เฮ้ยไม่ให้ตี <laughs> เอาชีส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 ตรงชีสตรงชีสตรงชีสดันไปเออ โหดเกินเกาะอีกสอง วิ
A wedge of cheese has been pushed through.
หนึ่งวิเกาะหมดเกาะหมดเกาะหมด โอเคถอยก่อน เกาะเกาะไม่มีเกาะไม่มีเกาะติด cooldown ไงสุดยอดไหมโอ้โหการเล่นของพี่เมื่อกี้ เดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมขอเก็บเกาะแป๊บหนึ่งนะเก็บเกาะแป๊บหนึ่งโอ้ยโอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อย <laughs> ไม่มีเกรดอะไม่มีที่เก็บเกรดเก็บเกรดตรงไหนได้วะเนี่ย อ่าอย่าอย่าเพิ่งฝืนเล่นนะหรือหรือหรือถ้าชัวร์ก็เล่นแต่อย่าฝืนดีกว่า เอ่ออยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ ไอโอมโอ้พี่มีสิ่งที่ดีกว่าเกรดแล้วล่ะพี่มีปืน ไอทูซิโร่อ้าวชิบหายละล้มกันหมดทีมแบบนี้ใครจะมาเป็นตัวก๊อปปืนให้พี่เราวะเนี่ย เอออย่าปืนเล่นเด้ทุกคนขอร้องขอร้องขอร้องนะ ขอร้องทุกคนขอร้อง
A mouse has been caught. There's a crack in the wall.
ขอบคุณพี่นุสำหรับการกดไลค์ผม ทูซิโร่ผมมีเกตเอ้ยไม่ใช่ทูซิโร่ผมมีปืนทูซิโร่ ผมมีปืนก๊อปปืนก่อนก๊อปปืนผมช่วยเองผมช่วยเองไปเลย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 ผมช่วยเอง
A mouse has been
ผมช่วยเอง
A mouse has been tied to a rocket.
อ้าว เอาทูซิโร่ไม่เอาปืนไหมอ่ะ อ่าสวยพี่มาช่วยแล้วโอมน้องรักโอมโอมน้องรักพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่โอ้โห สุดยอดเลยใช่ไหมโอมพี่เก่งใช่ไหมโอมชมชมพี่โอมชมพี่โอมชมพี่โอมชมพี่สิชมพี่ชมพี่โอ้โหโอมพี่เป็นเก่งที่สุดใช่ไหมใช่ไหมเออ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 โอ้โหสไลด์เลยพี่โอ้โหสุดยอดว่ะสุดยอดว่ะทำไมโอมไม่ใช่ว่าพี่มีเกาะนะโอมโอมพี่มีเกาะนะ
A mouse has been
โอมพี่มีเกาะนะโอม
A mouse has been tied to a rocket.
โอเคสวยสวย สวย สวย เอ้ยไม่ให้ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นเอ้ยเอ้ยอย่าละอย่าละเอ้ยโอมล้มว่ะ
A mouse has been
ออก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 อย่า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 เอาน้องพี่ไปออกออกออกเร็ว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 ออกเลยเออสวย เอา
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ